สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิพะเครื่องทั่วไทยช่องการติดต่อนะคะเบอร์โทร0659467 028ค่ะหรือไอ l ดี e ไลน์4 6น0 2หกห้าเหมือนกันนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะวันนี้เป็น e ีที่115นะคะรายการละ300บาทมาชมพักกันค่ะรายการแรกนะคะ กันที่สองนะคะ รายการที่3ค่ะ กันที่4ค่ะ ในการที่ห้านะคะในการที่หกค่ะ ในการที่7นะคะ ในกันที่8ค่ะ ดูแลชอบดูแลใช่สนใจทักไลน์มาได้นะคะสุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิระเครื่องทั่วไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ